อ้าวเอาเลย มาให้อาหารปลาค่ะ อุ้ยทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้อ่ะ อืม นี่ค่ะ
น่าจะเพียงนี้นะ
อ่ะ เอ้ย
ไปเที่ยวไปที่
โอ้เปียกหมดแล้ว อืม
ไอ้เผือกอยู่ไหนวะ
อืม
เผือกเออนวลนั่นนวลนั่นมาแล้ว
อืม นั่นน่ะตัวใหญ่
ล่อมันนะ
ทางนี้แล้วโอ้ไปแล้วไปไกลแล้ว
ล่อมาล่อมา ล่อมา นี่แล้ว
อืม โอ้ อ่า อื
เนี่ยเนี่ย
ม
นี่นี่นี่
เอ้ย นี่ทางนี้อ่ะ เออเอาเลย โอ้โหดูสิ ตัวใหญ่มากๆอ่ะหนูใส่เลย วานลงเลยเออนี่ โอ้โหปลาเยอะมากเลย อืม
ตกลงไปนี่โอ้โห เราออกนะ
มึงยองลองหย่อนขาลงไปสิ
ไอ้ขาแม่สิ
ขามึงอะนะ
แม่เลยไอ้เผือกนู่นนู่นตัวให้ญ่แล้วนู่นนู่นเห็นไหมเห็นไหม
โอ ย เปียกหมดแล้วขา อืม
รอตัวใหญ่แล้วกัน
อืม มาทางนี้บ้างสิโอ้ย
เห็นไหมตะเพียนเผือกเห็นไหม
อืม ไม่ใช่ตะเคียนเผือกอะไรก็เรียกปลาทับทิม ตะเคียนเผือกบ้านป้ามึงเหรอโอ้ ปลาทับทิม
เออเออทำไมลืมแม่นี่มาเอาปลานี่ก่อนนี่เร็วๆเนี่ย
ตรงนี้พอ
นี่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 
ทานใหม่
เนี่ย
ตรงนี้ก็ได้เนี่ยมาตรงเนี้ย มามา
เอาปลาตะเพียนนะมันอยู่เป็นแบบสัดส่วนใครสัดส่วนมันเลยนะเนี่ย
เออ มันกลัวตัวใหญ่มันก็ไม่มา โอ้ย ได้สิตัวมัน
ตัวใหญ่มันไม่มาวะ มาสิมาสิอ่ะ มาสิอ่ะมาสิ
อ่ะ มาละนวล ทับทิม
โดนตะกำหมดเลย
นี่ก็มีปลานิลกับตัวปลานิลไม่เข้าใกล้ปลาดุก เออ อืม ไปกินซะ โอ้ย ตัวกับประมาณโลสองโลก็มีค่ะตัวใหญ่มาก สองตัวโลก็มีค่ะสามตัวโลสี่ตัวโลตัวละโลก็มีค่ะตัวใหญ่จริงๆ เรามาให้อาหารปลาก็ถือว่าทำบุญอย่างหนึ่งนะคะ
โอ้โหดูตัวนี้ อุ้ย
เราให้เขากินชีวิตเราก็จะไม่ขัดสนค่ะเราก็จะมีกินมีใช้ไปเรื่อยๆนะคะ
ปลาปลานี่เนี่ยมันจะไม่เข้ามานะมันจะอยู่
เราถนัดแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะคะ ยายไม่ค่อยมีเวลาไปทำบุญที่วัดตอนนี้โควิดมันเยอะ ก็เลยมาหาทำบุญแบบนี้ก่อน อ่ะ
วันนี้มันจะอยู่ข้างนอกมันไม่เข้ามาหรอกต้องเอาโยนโยนไปให้มันมาก
อืม โอ้โหดูตัวนี้หัวใหญ่มากเลย
ใช่เนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ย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 เห็นปากกันนะ ดูดิอ้าปากรอ้เลยค่ะ
โอ ยตัวใหญ่มาก
อ่าอ่าช็อตเด็ดสุดท้ายละ
อืม อ่ะ
อ่ะ
อ้าว เดี๋ยวมาให้ใหม่นะคะเดี๋ยวยายมาให้ใหม่นะคะมิสนีแซ่บเวอร์
โอ้โห โอ้